กองนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร ในฐานะเจ้าภาพหลักแผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก เดินทางไปนิเทศโครงการในพื้นที่จังหวัดระยอง โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กิจกรรมเทคโนโลยีการให้น้ำอัจฉริยะสำหรับควบคุมการให้น้ำในแปลงเกษตร สวนคุณวสันต์ รื่นรมย์ ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง การนำเทคโนโลยีการให้น้ำอัจฉริยะมาใช้ในแปลงของเกษตรกร ทำให้เกษตรกรมีความแม่นยำในการบริหารจัดการแปลง สามารถเก็บบันทึกข้อมูลในระบบ สามารถลดต้นทุนทรัพยากรน้ำ ช่วยเพิ่มผลผลิตให้มีคุณภาพสูง และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตร กิจกรรมการแปรรูปเนื้อสัตว์ ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านชากมันเทศ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง กลุ่มดังกล่าวจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการประกอบกิจการด้านการผลิต การบริการ ร่วมกันแก้ไขปัญหาการผลิต การแปรรูปและการตลาด รวมทั้งสามารถพึ่งพาตนเองได้ ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มคือ หมูเส้น ภายใต้ชื่อสินค้า หมูเส้นรวมใจ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตร ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกร ซึ่งประสบปัญหาดินเสื่อมโทรม ราคาปุ๋ยเคมีเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ยังจัดทำจุดสาธิต จุดเรียนรู้การตรวจวิเคราะห์ดิน การผสมปุ๋ยเคมีใช้เอง การผลิตปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศ เป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกร นักเรียน และผู้สนใจทั่วไป โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสวนทุเรียน ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล ของวิสาหกิจชุมชนวังทุเรียน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวังทุเรียนแห่งนี้ ได้เสนอขอรับการสนับสนุนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการบริหารจัดการการให้น้ำในสวนทุเรียน จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าว สามารถลดระยะเวลาในการเปิดปิดน้ำ ลดค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ ค่าแรงงานคนในการดูแลต้นทุเรียนได้ ทำให้ต้นทุนการผลิตทุเรียนลดลง มีโอกาสในการแข่งขันมากขึ้น และมีเวลาในการคิดวางแผนการบริหารจัดการทุเรียนในด้านอื่นๆ อาทิ การวางแผนการพัฒนาสวนทุเรียนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรค่ะ สุดท้ายนี้กองนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ